ฉันขอร้อง เธออย่าเดินไปไกลกว่านี้ ไม่งั้นฉันจะไปหาท่านจริน
คุณอากล้าขู่รำเพราะรู้ว่ารำรักคุณอามากใช่ไหม ใช่ รำเคยรักคุณอามากกว่าตัวเอง แต่ตอนนี้ คุณอาเห็นแล้วใช่ไหมว่าหัวใจของรำมันไม่เหมือนเดิม
อีลำนำ
มึงมาทำอะไรที่บ้านพ่อกู คุณตี
กูถามว่ามึงมาทำอะไรที่บ้านพ่อกู
คุณตีอย่าทำอะไรรำนะ อย่าทำอะไรรำนะ
กูถามไง ว่ามึงมาทำอะไรที่บ้านพ่อกู
มึงดูไม่ออกเหรอว่ากูทำอะไรกับพ่อของมึงอะ ถ้ามึงจะทำอะไรกูอะมึงต้องคิดให้ดีๆนะ เพราะว่ากูอะเป็นเมียพ่อมึง หรือว่าจะพูดให้ถูกก็คือ กูอะเป็นแม่มึงนะ ไหว้แม่สิลูก เธอมายืนทำอะไรตรงนี้เหรอน้ำพิง
แล้วเธอเรามาทำอะไรอ๋อ คงตามฉันมาแล้วสิ เป็นไงบ้างล่ะวันนี้เธอไม่ไปหาท่านจรินหรอ ท่านจรินคงไม่ว่างหรอก เพราะวันนี้ท่านมีนัดกับฉัน
จะไปขอร้องท่านเหรอ ว่าให้เลิกยุ่งกับอีรตีหรือว่าไอ้อำพลดีล่ะ หรือว่าจะไปแฉเรื่องฉันให้ท่านเขี่ยฉันทิ้งอีก
เรื่องแฉเนี่ยมันเบสิกไปแล้ว เธอทำกับคนของฉันขนาดนั้นนะ ฉันก็ต้องอัปเกรดอะไรขึ้นมาบ้าง